คือหม้อ
เป็นจั่งใดเด้อ
ต่อไปเราจะทำการมูนข้าวเหนียวเด้อจ้ะ
กินเบิ่ง
เราจะทำข้าวเหนียวทุเรียนเนาะ เริ่มต้น
ห่านคือเบิดย้อนศูนย์นี่
อันนี้จะเป็นหมอลำฝ่ายหญิงจ้ะ ทำการแสดง
เลือดมัน
หาหมอลำฝ่ายชาย
เลือดมันนี่ต้มเข้ามาเลย การจริงมาเสิร์ฟก็ได้ ค้านเลย
อันดับแรกข้าวเด้อจ้ะ เราต้องบี้ให้มันเป็นอย่างนี้เนาะ เพราะว่าเราไม่ได้นึ่งข้าวใหม่ เราเอาข้าวที่นึ่งไว้แล้วจ้ะ เพื่อลดเวลา ลดขั้นตอนในการทำงานเนาะ เดี๋ยวมันสิได้กินเดิกโพด
นี่หมอยาสีดำด้วยเนาะ
เออ เป็นหยังดอก จะคัดเอา จ่มแน่นอนล่ะว่าอีใดเฮ็ดหม้อกูดำ อันนี้ก็ มันต้องเดือดไหมคุณ
ใช่
ในน้ำกะทิ เฮาเสิร์ฟอีหยังแหน่ เสิร์ฟเกลือบ่ ใส่หรือยัง
ยัง ใส่เกลือน้ำตาลกับเกลืออยู่ใส่
กระปุกเกลืออยู่โน่น มืดจักหน่อยเด้อจ้า
ปลาหมอ
ครัวเราก็จะมืดๆ จักหน่อยหนึ่ง
ใส่หลายก็สิเค็ม
ใส่หลายแซ่บหลาย
มันมีชูรสเด็ดอีก เสร็จแล้ว
ชูรสมันบ่อยู่ ราคาอยู่
แต่ว่าไปสุรินทร์ก็ทำเตาถ่าน
เนี่ย หาฝาหม้อน่ะ
เออ
แล้วก็มีเตาแก๊ส
ยื้อมาให้ข่อยจักอันเนี่ย อันโตที่ปิดอันนั้นได้
โอ้
ฝาหม้อ เอา
ได้อยู่บ่
ได้อยู่มั้ง
พอดีกันบ่วะ
ได้ปะ เออ ปิดได้พอดีเลย
จัดไปแล้วก่อน
รอมันเดือดจ้ะ เฮาได้เสิร์ฟ เฮาสิได้เสิร์ฟน้ำตาลบ่นี่
ซื้อจักหน่อย ที่จริงใช้น้ำตาลทรายขาว อันนั้นเขาใช้น้ำตาลมะพร้าว แต่เราไม่มี
อ๋อ
ตอนอันนั้นทุเรียนน่ะ
อ่ะ มันดึงยากแท้เดี๋ยวนี้ อันนี้เสื้อหลายบ่
แล้วแต่มักบ่มัก
แล้วแต่มัก ข้าวเรามักแบบเค็มๆนัวๆแหมบ่มักหวาน
ไม่ใส่เยอะหรอกกลัว ทุเรียนก็หวานแฮง
เออทุเรียนก็หวานบ่แรงล่ะ
การทอดใส่ก่อน
เพิ่นว่าน่าจะประมาณ2ชั่วโมงฮอดน่าจะประมาณ2ทุ่ม เบิ่ง เออลืมเอาอันนั้นมาส่องให้ว่ะ จ้ะเราจะเคี่ยว ไฟอ่อนๆมันเป็นถ่านเนาะมันก็คุมไฟยากนิดหนึ่ง
แต่ละมื้อแต่ละเดย์เสียเอ้ย
เริ่มเดือดจ้ะเราก็จะเอาข้าวลงเนาะค่ะ โอ้มืดเดะเอามาพี่นะไฟน่ะ
มาส่อง
เออ มาๆๆสิส่องให้นี่
เป็นตัวร่วมครีเอเตอร์เนี่ยนะ
เออนี่จ้ะ
มีส่วนร่วมเนี่ยติ
เราเอาข้าว ใส่ลงไป บางสูตรเขาก็จะอั่นปงหม้อลงแล้วก็เอาไปคลุกเดะอันนั้นคือข้าวมันหากันนึ่งสุกแม่นบ่
แม่น
อ๋อ
เฮาคนจักหน่อยก่อนเฮาจั่งปรุง
เออๆน่ากูหนีบไปนี่กูหนีบไปอยู่นี่ ช้อน
เอาอันนี้ก็ได้นะ
บ่
พาย
จ้ะ เราก็จะเริ่มเอา คลุกๆให้มันเข้ากันเนาะจ้ะ
ให้ความร้อนมันอันนี้จักหน่อยก่อนจั่งปรุง
ฮะ
จั่งปรุงลงไปคนนะ
อ๋อ
ให้มันได้ความร้อน
<coughs> บ่ทันได้กินกะทิเลย
ที่จริงเขาใช้อะไรนะข้าวเหนียวเขี้ยวงู
เออ
มันจั่งสิโอ๊ย เม็ดมันใส เม็ดมันสวย
อ๋อ เม็ดจะใสกว่า
ใช่ เราใช้แบบบ้านๆเราเรามีข้าวเหนียว
เออ
เอามีข้าวเหนียว
มีหยังก็คือใช้อันนั้นเอาง่ายๆซะ บ่ลงทุนเพิ่มเนาะ
แม่น เสียบคือเก่า
<laughs> ว่าแต่เฮ็ดแซ่บ เฮ้ยนางตอนที่จะยี่อัน ทุเรียนน่ะเอาไว้จักพูหนึ่งไว้ให้ยายแหน่เด้อ
ไปอีกก็แบ่งออกแต่แบ่งแบบ
เป็น
อีกกะฉีกไว้เลยเด้แกะเม็ดแกะหยังออก
เอาบ่
อืม
เดี๋ยวจั่งใดจั่งฉีกซะ
แล้วเราก็จะมาทำน้ำ
อ๋อ
ทุเรียนได้เนี่ย น้ำกะทิแล้วก็เอาทุเรียนลงอะนะ
เออๆๆ เออๆ
นั่นแหละขั้นตอนนั้นเขาจะใส่ ใบเตย
ใบเตย แต่เราไม่มีเราก็ไม่ได้ใส่ ถ้ามีก็สิหอมหลายขึ้นเนาะ
อืม
ว้ายเริ่มเป็นตาแซ่บแล้วเด้อจ้า
พอละย่านมันไหม้หม้อ
<laughs> ตอนนี้มันก็เริ่มงวดจ้ะเราก็จะปลงลงแล้วจ้ะ แล้วก็ไปคนต่อข้างล่าง ยกลงเลย นี่จ้ะ เราก็จะมาคนต่อ
บ่มีกะทิบ่ในรถ
ซื้อมาเลยดิ
น้ำแข็งซื้อมาแล้ว
เพิ่นไปซื้อหยังแล้วบัดนี้
กับน้ำเขียว
อยู่ไสบัดนี้
ไปซื้อน้ำแข็งมา
น้ำเขียวเด้บัดนี้
ไปซื้อน้ำแข็งมาสอง
ถ้าเปิดเบิ่งในกะทิข้อยก็บ่ได้ถามไผละ
บ่แล้วเพราะเราเอาไว้ในตู้เย็นเพราะมันบ่มีน้ำเขียวคือเก่า
อันนี้มันได้แต่น้ำ
ก็ยาดอกสุพัดอยู่
เออ
อยู่สามมื้อพุ่น
ก็บ่มีผู้ใดถาม ข้อยเนาะว่าไปหยังเนาะ
กิน
บ่ได้แนมนี่แหล้ว
ปะอีดอยู่สามมื้อบ่
แม่น <laughs>
น้ำแข็งอยู่ไสบัดนี้
แซ่บแล้ววะ
อืม
ในตู้เย็นยังวะ
ชิมเบิ่ง นุ่มอยู่นะ
นี่ไว้กระติกก็ได้
เออเหรอโอเค เออเทใส่กระติกโลดตอนนั้น
มันนิดๆไม่หวานมาก
เออนั่นแหละดีแล้ว
ใช่เนาะ
จ้ะนี่ค่ะ
น้ำ
อันนี้คือข้าวเหนียวมูนของเราเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะมาฉีกทุเรียนจ้ะ
ไป
เราก็สิทำการเคี่ยวกะทิอีก
ตอนนี้กำลังจะเฮ็ดกะเคี่ยวกะทิอีกรอบหนึ่งจ้ะ แล้วก็ ค่อยเอาทุเรียนไปลง แต่ว่าเราน่ะ บ่ได้แกะทุเรียนเลย เดี๋ยวแกะทุเรียนก่อนเด้อจ้า เราจะแกะเอาที่มันนิ่มจักหน่อยจ้ะ นี่ค่ะ อุ๊ยเนื้อสวยอยู่นะ
ปาดปะอีสิเมื่อมื้อใด
ป้าหยัง เมื่อมื้อวันจันทร์
เบียม
เอ๊ะเอ๊ะ
อีเบียมันสิท่ากินตลอดวันจันทร์
เออเออนี่ เอามาเลย จะเอาตัวเละๆจักหน่อยจ้ะ อันที่บ่เละก็จะเอาไว้ให้ กินเป็นตอนๆเนาะ นี่ ประมาณนี้จ้ะ นี่จ้ะ อันนี้คือเนื้อทุเรียนที่เราจะเอาไปกวนเนาะ ไปแต่ว่าตรงนี้เราจะเอาไว้กินเป็น ลูกๆ เป็นเม็ดๆจ้ะ โอเค
เหม็นบ่นี่
ตอนนี้เราก็
เหม็นอยู่ก็สิเฮ็ดแนวใด
ได้ที่มันเริ่มร้อนแล้วจ้ะ
ออกไปนอกเรือนติ
เราก็จะเริ่มใส่เนื้อทุเรียนลงไปเลย
ไปกินข้าวอยู่ผู้เดียวอยู่ข้างนอก
เบิ่งเด้อนาง
บาดนี้เมียก็มักบาดนี้
โอ้ยเพิ่นกินผู้เดียวโลดเธอกินผู้เดียวโลดแต่เพิ่นซื้อ่มา
นี
ข้อยก็ไปลี้กินอยู่หลังห้องพู้นแหล้ว
กินได้กินโลดนี่วะอืม
โดยมารยาทเนาะเฮ็ดคือจั่งสูบยานี่เนาะ
บางเทื่อก็ไล่เลาออกนอกห้อง <laughs> ก็ไปกิน
ข้อยสิกินทุเรียนอยู่เดะติ
โอ้โฮ อุ๊ย เนื้อ ถือว่าเนื้อได้หลายอยู่เดะนี่
แต่ว่าปีนี้เขาก็ซื้อกินดู๋อยู่เดะ ซื้อ300ก็ได้หลายมื้ออยู่
แต่ ว่ายาก็บ่น้อยเดะทุเรียน
มื้อละเม็ด
เขาใช้ตาม นั้นเลย คัน
แม่น
ซั้นบ่เป็นผลเดะ มันเฮ็ดยากเขาว่า ก็จะเป็นดอกก็จะ
เอาอยู่บ้านอันนี้ก็มีเดะป้าอิด
หลายเป็น
อยู่บ้านใด
บ้านนาดู่นี่
ทุเรียนน่ะบ่
ไอ้ทอนน่ะเออช่างซ่อมรถน่ะเลามีสวนทุเรียน
เอาเขาปลูกดิปลูกแต่เทิงนะ
บ่ เขาเจ้าเริ่มเอาลงเอามาขายแล้วบ่
เริ่มมันขายแล้ว
โลเท่าใดเขาเจ้าขาย
จักเลาขายโลจักบาทแต่ว่าเลาว่าน้องสะใภ้เลานั่นจองเฮ็ดขนมหมดแล้วว่าซั้น
อ้าว
แต่ว่าเปลือกมันจะหนาอยู่
ศรีเกษก็เปลือกหนา
อืมเปลือกหนา
เลือกเป็นบางส่วนว่ะ
แต่ว่าปีที่แล้วนี่บ่ได้ผลผลิตเลยปีนี้กลับมาได้อยู่
รอเดือดจ้ะ ตอนนี้รอเดือด
หลีลุงดีดเจ้ามาชิมโลด เจ้าสิว่าน่ะเพิ่งไปเฮ็ดขาย
ปกติกองค่าสอบนี่บ่แซ่บนี่ว่าจั่งใดเนาะ
แซ่บบ่
อืม
รสชาติเป็นจั่งใด
หวาน หวานมันเค็ม
โอ้
แซ่บ ความมันแต่เบิ่งแต่สีก็เป็นตาแซ่บอยู่เดะ
โอ้โฮ ขนาดตอนกลางคืนเดะนี่จ้ะ
คันได้ใบเตยอีกจักหน่อย
เป็นหยังกับเบยเตยบ่นี่ ก็ยังว่ามันบ่มี
ก็นั่นล่ะมันสิ
โอ้ยก็บ่บอกเนาะอันคือว่า
ก็มัน
บอก
แล้ว
ติดต่อบ่ได้นะ
อยู่แต่ว่ามันติดต่อบ่ได้เจ้าของบ่รับสาย
ใบเตยกำลังงาม
กำลังเดือดปุ๊บๆๆๆแล้วจ้ะ
เราไม่ต้องเอาเปื่อยมากป้าอีทเรามันจะได้เป็นชิ้นแบบดูแบบ
โอ๊ย ก็ให้มันมีเป็นที่เป็นเปื่อยๆหน่อยอันนี้ก็เป็นชิ้นเกินไหมสู
มันก็เปื่อยอยู่นะ
ให้มันเปื่อยแหน่จักหน่อยหนึ่ง
เออนะ
ขยี้บางส่วนให้ฉันหน่อยถ้างั้นน่ะ บ่ได้กินเด้อแต่ว่าอยากให้ขยี้
อุ้ย นั่นล่ะ
<laughs>
มันสิเป็นแกงบอนไปเดะบัด
ว่ามันจะคุยดีขนาดกลางคืนหมายความว่าจั่งใดวะ
โอเค ปรุงลงได้ถ้างั้นน่ะ
ขนาดกลางคืนได้หนิว่าเอ้า
อืม
นี่จ้ะ เมนูที่3ของเรา
เสร็จพอจบข่าว
พร้อมค่ะ
เฮ็ดก็แต่5 โมงแลง
พร้อมเสิร์ฟ พร้อมเสิร์ฟ กูแต่5โมงแลงจนตอนนี้จักโมง
ต่อทุ่ม
2 ทุ่มกว่า
2ทุ่ม ก็ดีนะ
อะ
แต่ตอนนี้
ก็ยังบ่มาอยู่ติ
เอามาเรียงดูเมนูอาหารของเรามื้อนี้
ใส่ผักกาด
เมนูอาหารของเราจ้ะ พร้อมแล้ว อันนี้ค่ะ จะเป็นนึ่งปลานิลค่ะ ใส่ผักสารพัดผัก แล้วก็นี่ค่ะ กินคู่กับแจ่ว เป็นตาแซ่บบ่คะ แล้วก็เมนูที่สองของเรา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ลาบซี้นจ้า แล้วก็ตบท้ายด้วยเมนูของหวาน ข้าวเหนียวทุเรียนจ้า มา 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 พร้อมเสิร์ฟได้ปะตานี่ พร้อมกินแล้วได้บาดนี่ ทางนั้นกินน้ำทาจนท้องเงินเต็มแล้วมั้งนั่น <laughs> กินแต่น้ำหลาย มาเด้อจ้า มากินข้าวนำกันเด้อเฮาบัดนี้ เดี๋ยวโทรหาป้าหำพัดก่อนว่าอยู่ฮอดไสล่ะ